อ๋อ
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกับวิชาพลศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวร่างกายแบบประกอบอุปกรณ์ คุณครูภานุพงศ์ขาวสะอาด คุณครูจอร์จนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ หรือเคลื่อนที่ ที่มีการใช้อุปกรณ์ประกอบการเคลื่อนไหวนั้นๆ เช่น การจับ การเตะ การโยน การเดาะ การเคาะนะครับ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ มีดังนี้ การจับเป็นการใช้มือแต่ต้องสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตลอดจนกำหรือยึดไว้ เช่น การจับลูกบอล การจับเชือกตามลักษณะดังภาพนะครับ การจับลูกบอล การจับลูกบอล ที่กลิ้งนะครับ การเตะเป็นการเหวี่ยงเท้านะเพื่อให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเคลื่อนที่ ออกไปจากตัว เช่น การเตะลูกบอล นะตามลักษณะดังภาพนะครับ การเตะลูกบอลกับเพื่อน การโยนเป็นการหงายมือ ส่งสิ่งของให้ออกไปจากไกลตัว เช่น การโยนลูกบอล การโยนห่วงยาง จะเป็นลักษณะเช่นเดียวกับดังภาพนะครับ การโยนลูกบอลกับคู่ การโยนลูกบอลลงตะกร้า การเคาะ เป็นการใช้มือหรืออุปกรณ์ตีกระทบกับ วัตถุหรือสิ่งที่ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เบาๆ เช่น ใช้ไม้ การเคาะกลองเคาะประตูนะครับ การเดาะ เป็นการโยนสิ่งของขึ้น แล้วใช้ไม้ หรือมือตีรับให้กระดอนขึ้น เช่น การเดาะลูกปิงปอง การเดาะลูกตะกร้อ ตามลักษณะดังภาพนะครับ การเดาะลูกปิงปอง การเดาะลูกตะกร้อ สรุปนะครับ การฝึก ตามต้องการ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ ขณะเคลื่อนที่ และการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยใช้อุปกรณ์ประกอบ เป็นประจำจะช่วยให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันให้เกิดความแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเด็กมาฝึกนะครับตามคุณครูนะครับตามคลิปวิดีโอ นะครับ เรามาเริ่มจากท่าที่หนึ่งนะครับให้เด็กๆเตรียมหานะครับอุปกรณ์ที่สามารถหาได้ง่าย นะครับที่ที่บ้านของเราอย่างวันนี้ครูก็ใช้ขวดน้ำนะครับ เป็นสื่อสำหรับในการฝึกนะครับ อย่างเช่น มือจับขวดน้ำนะครับแล้วก็ ยกแขนขึ้น แล้วก็เหยียดลงในลักษณะแบบนี้เราอาจจะฝึกปฏิบัติทีละข้างนะครับ เริ่มจากข้างซ้ายหรือข้างขวาก่อนก็ได้นะครับ ข้างละสิบครั้งนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวโดยมีอุปกรณ์ประกอบนะครับ ในท่าที่หนึ่งนะครับ เด็กลองฝึกดู นะครับที่บ้านนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ท่าที่สองนะครับท่าที่สอง เด็กๆมาดูนะครับในท่าที่สอง เราก็จะทำพร้อมกันทั้งแขนทั้งสองข้างโดยยกแขนเหยียดตึงไปข้างหน้า นะครับตามลักษณะ วิดีโอที่เด็กกำลังดูอยู่นะครับ เราอาจจะทำเป็นเซตเซตละสิบครั้งนะครับแล้วก็เพิ่ม จำนวนเซตขึ้น ตามความ เหมาะสมนะหรือตามความที่เด็กสามารถฝึกปฏิบัติได้นะครับนะ เพื่อให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยประกอบอุปกรณ์เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับมาดูท่าที่สาม ในท่าที่สาม เราก็จะใช้ขวดน้ำเช่นเดียวกันเนาะ กางแขนนะ เหยียดตึงนะครับ แล้วก็ ลงเข้าสู่ ขนานกับลำตัวของเราลักษณะตามคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวก็ลองไปฝึกดูนะครับ ก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยประกอบอุปกรณ์เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็น ท่าที่สี่ นะครับในท่าที่สี่ นะครับเราจะใช้โดยการ ใช้ขวดน้ำสองขวดเช่นเดียวกันนะครับ เหยียดแขนตึงไปข้างหน้าแล้วก็ กางออกด้านข้างแล้วก็หุบเข้ามาด้านหน้า ลักษณะตามคลิปวิดีโอนะครับเด็กๆลองฝึกดูนะครับ เด็กๆลองดูนะครับว่าอุปกรณ์ใดบ้างที่สามารถนำมาใช้ ในการออกกำลังกาย ประกอบการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับนะ อุปกรณ์ที่เด็กๆสามารถจับได้ถนัดแล้วก็มีน้ำหนักที่ อพอดี กับความ สามารถของเด็กๆนะครับ ก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบอุปกรณ์นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับควรทำเป็นประจำนะครับโดยแต่ละท่าทางควรปฏิบัติช้าๆแล้วเพิ่มความเร็วนะเพื่อให้ร่างกายเกิดความแข็งแรงนะครับ เด็กๆก็อย่าลืมนะครับหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอแล้วก็เด็กๆไปฝึกปฏิบัติด้วยที่บ้านนะครับนะเด็กอาจจะใช้ขวดน้ำหรือ <coughs> อุปกรณ์อื่นที่เด็กๆสามารถนะ หยิบจับได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการประกอบการเคลื่อนไหวร่างกายได้นะครับเพื่อให้เด็กๆนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด็กๆลองไปฝึกกันดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ